โรงพยาบาทนะครับ นี่คือภาพยนตร์จากประเทศอินโดนีเซียนะครับ แล้วก็ถือเป็นภาพยนตร์อินโดนีเซีย เรื่องที่สองที่ผมดูในชีวิตนะครับ ปีที่แล้วดูสุมาลาแล้วค่อนข้าง happy เฮ้ยค่อนข้างชอบค่อนข้างแบบเฮ้ยเขามีลีลา มีวิธีการอะไรบางอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันพิเศษ แม้ว่ามันจะมี acting บางอย่างที่รู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยมันไม่ smooth หรืออะไรบางอย่าง แต่ว่าพอถึงเวลาต้องแบบ action เวลาที่บู๊เวลาที่แบบต้องโหดต้องเลือดสาดอะเฮ้ยเชื่อเขาทำสะใจทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมว่าหนังอินโดนีเซียนะสยองขวัญแม่งแม่งกำลัง hot ว่ะมันกำลังมาว่ะ ผมก็เลยไปดูโรงพยาบาทด้วยความรู้สึกแบบตื่นเต้นด้วยความรู้สึก hype แต่ความเซ็งอย่างแรกอย่างหนึ่งเลยนะคือโรงหนังแถวบ้านผมค่ายหนึ่งครับที่ มีสิบห้าโรง มีโรง ไอแม็กซ์ แต่คุณเชื่อไหมครับเขาฉายหนัง ญี่ปุ่น เสียงต้นฉบับได้เขาฉายหนังเกาหลีเสียงต้นฉบับได้แต่เขาไม่สามารถฉายหนังอินโดนีเซียเสียงต้นฉบับได้ผมก็ไม่เข้าใจผมก็ไม่รู้วิธีคิดเหมือนกันว่าเออทำไมว่าคนคนจะดูหนังอินโดนีคนที่เขาดูหนังอินโดนีเซียมันไม่ใช่คนที่แบบเป็นแฟนหนังจริงๆหรอวะมันเป็นคนที่แบบเฮ้ยฉันอยากจะเสพหนังจริงๆหรอวะเพราะว่าคนธรรมดาทั่วไปที่เขาไม่ได้สนใจเขาจะไปดูหนังอินโดนีเซียกันเหรอผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมรู้สึกว่าในในในฐานะของแฟนหนังอะเราอยากฟังเสียงต้นฉบับอะคนที่มาดูหนังต่างประเทศที่มันไม่ใช่หนัง mainstream อะ มันเป็นคนที่แบบดูเสียงต้นฉบับอยู่แล้วไม่ใช่หรอวะ คือคือถ้ามันเป็นโรงต่างจังหวัดที่มันมีแต่เสียง พากย์ไทยอยู่แล้วผมไม่มีปัญหานะทุกคนผมเข้าใจแต่นี่คือหนังคือในโรงสิบห้าโรงที่แบบมีเสียงต้นฉบับผสมเสียงพากย์ไทยเกือบจะทุกเรื่องยกเว้นเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่แปลกประหลาดสำหรับผมมากผมแบบ อะไรวะผมไม่เข้าใจแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็บ่นไปตามภาษาเนาะเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อย make sense เลยกับการที่หนังมาจากชาติที่มันอินดี้ชาติที่มันไม่ใช่เป็น mainstream แบบหนังอเมริกันหรือหนังอังกฤษแล้วมัน <laughs> แล้วมันไม่มีไม่มีเสียงต้นฉบับให้เลยเพราะผมรู้สึกว่าคนที่ดูหนังเนี่ยมันต้องเป็นแฟนหนังที่อยากจะเสพในเวอร์ชันที่ดีที่สุดจริงๆแล้วเวอร์ชันที่ดีที่สุดก็เลยก็คือเวอร์ชันเสียงต้นฉบับ มันก็เลยเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากนะครับผมก็เลย ไปต้องไปต้องเดินทางไกลกว่าปกตินิดนึงต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนิดนึงเพื่อจะดูหนังเรื่องนี้นะครับแต่ถามว่ามันคุ้มค่าไหมผมว่ามันก็คุ้มค่าประมาณหนึ่ง คือต้องบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้แม่งเหมือนแม่งเหมือนแบ่งเป็นสอง สอง สองเรื่องในเรื่องเดียวคือมันจะมีครึ่งที่ผมแบบเฮ้ยชอบ happy มีความสุขกับไอ้ครึ่งหลังที่แบบเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> มึงเล่าอะไรกันเนี่ยไอ้เหี้ยกูงงกูไม่รู้เรื่องอะไรกับมึงเนี่ยมึงมึงอะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอันนี้ต้องอธิบายก่อนหนังมันเป็นแบบนี้จริงๆเว้ย ซึ่งให้ผมเดานะอันอันนี้ให้ผมเดานะคือเขาบอกว่าเขาอ่ะเหมือนสร้างมาจากแบบเรื่องที่เล่ามาแบบถึงขั้นมีเสียงคนจริงๆที่เล่าหนังเรื่องนี้ผมคิดว่า ส่วนหนึ่งที่เขาเล่าว่าเจอผีอะไรยังไงอ่ะในในเรื่องเล่าที่เป็นเรื่องจริงของเขา based on true story ของเขาอ่ะแม่งคงเป็นแบบนั้นส่วนไอ้ part ที่แบบ part ที่แม่งไม่รู้เรื่อง part ที่แบบแม่งงงแม่งมึนนะคือผมว่าแม่งเป็นเรื่องที่เติมต่อเพื่อให้เรื่องมันจบได้แบบอย่างสมบูรณ์เว้ยมาเริ่ม part แรกกันก่อนที่ผมบอกชอบมาก นี่คือหนังผีนะที่ผมบอกทุกคนเลยว่าผีแม่งดุชิบหาย ผีแม่งดุแบบดุแบบ extreme ดุอ่ะคือ มึงจะดุอะไรขนาดนั้น คือมีความรู้สึกแบบแบบมึงคือมึงจะหลอกอะไรขนาดนั้นมึงจะหลอกแบบมึงจะหลอกอะไรขนาดนั้นคือถ้าคุณได้ดูตัวอย่างหนังเรื่องเนี้ยคุณก็จะเห็นว่าเออมันมันมีแบบว่านั่งยืนคุยกันอย่างนี้ใช่ไหมมีเดินมาปุ๊บเดินมานั่งทำหน้าแสยะยิ้มหลอกเงี้ยคือถ้าเป็นหนังเรื่องอื่นอ่ะเวลาที่เราหันหน้ามาแสยะยิ้มหลอกเนี่ย มันควรจะต้องแบบ มันควรจะต้องพอแล้วใช่ป่ะ มันควรจะต้องพอแบบเฮ้ยผ่อนแสยะยิ้มหยอกหลอกอย่างงี้เอ๊ะนางเอกหันมาอีนั่นหายไปหรือว่าไฟดับหันมาอีกทีอีนี่หายไปแต่อีแต่อีผีในเรื่องนี้อีผีในโรงพยาบาลไม่ใช่จ้ะ คือถ้าคุณดูตัวอย่างนะคุณจะเห็นว่าอ่ะมันมานั่งที่เก้าอี้หมอฟันใช่ไหม มันยิ้มใช่ไหม อีนางเอกก็อ่ะเดินมาปุ๊บปุ๊บหยิบแล้วพอยิ้มปุ๊บน้ำลายมันไหลอย่างงี้ฮะ น้ำลายไหลอย่างงี้ใช่ไหม นางเอก ก็ต้องเอาอีผ้าเนี่ยไปเช็ดปาก อีนั่นแล้วแล้วคุณแล้วแล้วคุณแล้วคุณคิดดูนะว่าสิ่งที่คนดูเห็นน่ะมันคือภาพสายตาแทนสายตานางเอก มันไม่ได้เป็นภาพแบบเพียงภาพกว้างที่เห็นอะไรมากมายนะเป็นภาพแทนสายตานางเอกที่แบบเหมือนเหมือนเหมือนเห็นแขนมาอย่างเงี้ยแล้วเราเห็นว่าเราอ่ะกำลังเป็นคนไปเช็ดปากอีนั่นที่น้ำลายไหลออกมาจากปากอ่ะ ซึ่งถ้าเป็นหนังเรื่องอื่นเนี่ยแค่เนี้ยแม่งเอาตายแล้วแค่นี้คือแบบแม่ง creepy สุดๆแล้วนะแต่เรื่องนี้ไม่เว้ยสักพักแม่งไฟดับปึ้งไฟดับปึ้งใช่ป่ะ แม่งแม่งไม่พอแม่งหลอกต่อ แม่งหลอกใช้เสียงก็แกลกกลอกแกลกคือคือมันคือเหมือนกับว่าหนังเรื่องอื่นอ่ะเขาอาจจะหลอกผีคุณสามสิบวินาทีหนึ่งนาทีแบบแห่มาแล้วจบอ่ะแต่หนังเรื่องนี้คือมึงหลอกกูแบบห้านาทีบ้างสิบนาทีบ้างแบบเป็น sequence หลอกผีที่ยาวนานมากๆอ่ะแบบ คือแบบผมแบบไอ้เหี้ย มึงไม่จบสักทีวะคือมึงจะหลอกไปถึงไหนมึงจะหลอกเพื่ออะไรมึงจะหลอกขนาดนี้เพื่อให้ได้อะไร มันคือความรู้สึกของผมต่อต่ออีผีโรงพยาบาลคือมันหลอกเยอะมากทุกคนมันหลอกแบบหลอกแล้วหลอกอีกหลอกแล้วหลอกอีกคือแบบกูรู้ว่าเป็นผีมึงปล่อยกูไปเถอะเป็นผีไปหลอกเถอะแล้วมันทำอย่างเงี้ยเก่งมาก เพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะผมว่า ตลอดสิบปีที่ผ่านมาหรือยี่สิบปีที่ผ่านมาผมว่า มันมีหนังผีหลายสไตล์เว้ยทุกคนมันมีหนังผีแบบ creepy แบบ Smile ที่แบบว่าใช้ความรุนแรง creepy ยิ้มใช่ป่ะไอหนังเรื่องนี้ก็มีกลิ่นอายของหนังแบบนั้น แล้วก็มีหนังกลิ่นอายแบบแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะแบบ เอ่อช็อกเอ่อแบบ jump scare แต่มันไม่ได้ jump scare แบบเจมส์วานเว้ยมันจะ jump scare feel feel ประมาณแบบ แบบชัตเตอร์อ่ะมันจะมีความเป็นหนังชัตเตอร์กดติดวิญญาณในระดับหนึ่งที่แบบมีผีที่แบบว่ามีบรรยากาศอะไรบางอย่างที่แบบไอ้เหี้ยโดนผีไล่แบบโดนผีหลอกทุกวันตลอดเวลาตลอดเวลา แล้วมันก็จะมี feeling ของการเป็นแบบหนัง พี โอ วี อ่ะ หนังแบบที่เป็นแบบ long take ที่เป็นภาพแทนสายตาคือกล้องอ่ะมันเป็นแทนสายตาของของของคนแล้วคุณนึกภาพดูนะว่า มันจะมีสถานที่สถานที่หนึ่งในในโรงพยาบาลอย่างเงี้ยคือผีมันโผล่ได้ทุกที่นะแต่เหมือนกับว่าตรงเนี้ยแม่งเป็นเป็นเป็นจุด top tier ของการเจอผีอะ แล้วแล้วแล้วมันบอกแต่แรกนะว่าความชิบหายทั้งหมดอยู่ที่ตรงนี้เว้ย แล้วมันก็ set up ว่าตัวละครปวดเยี่ยวห้องน้ำอื่นเสียและอีนี่ไม่รู้ว่ามันเป็นจุด top tier ของการเจอผีแม่งก็เลยต้องไปเยี่ยวที่นี่แล้วมันก็เจอแบบแล้วแล้วมันบอกก่อนว่าตรงนี้ top tier แล้วตอนที่มันเล่าเนี่ยมันก็จะแบบเป็นภาพแทนสายตาเว้ยเออตามไปว่าค่อยๆเปิดผีค่อยๆทำนู่นทำนี่หันซ้ายหันขวาคือผมรู้สึกว่าเขาเอาเทคนิคการหลอกผีอะในรอบสิบปีที่ผ่านมามา mix กันในหนังเรื่องนี้เว้ยแล้วแล้วมันเกิดเป็นทุกๆ sequence ในการเล่าเรื่องอะแม่งแบบแม่งแบบจะยาวมากอะอีกอันหนึ่งที่ที่ที่ไม่ใช่ไม่ใช่เซตนี้นะแล้วมันไม่ได้แบบมีเซตนั้นเซตเดียวนะผมบอกไว้ก่อนไอ้ที่บอกว่าหลอกผีนานๆอะแม่งไม่ได้หลอกแบบปลายเรื่องที่แบบโอ้เป็นไคลแม็กซ์อันนี้คือแบบสิบห้านาทีแรกครึ่งชั่วโมงแรกมึงล่อหลอกผีแบบโคตรมหัศจรรย์แล้วไม่ได้ล่อครั้งเดียวนะเว้ยแม่งมีหลายตัวมีหลายคนโดนหลอกเหมือนกับที่เนี่ยใครเข้ามาแม่งโดนหลอกหมดคือแม่งแม่งหลอกผมแบบไอ้เหี้ยมึงมึงมึงจะมีจรรยาบรรณบ้างไอ้สัตว์มึงจะ มึงจะเล่นทุกคนไม่ได้ คืออีอีผีนี่นะแม่งคือแม่งโหดขนาดไหนอันอันนี้เป็นภาพเป็นแบบไม่ได้ลง detail นะแต่สมมติว่าคุณ คุณถ้าเป็นหนังเรื่องอื่นอะถ้าคุณไปเข้าโรงพยาบาลลงมีผีอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ใช่ปะคุณไปลงไปโรงพยาบาลนี้คุณเจอผีคุณหนีออกมาจบใช่ปะคุณแบบเฮ้ยหนีออกมาแล้วเราไม่เจอผีแล้วอีผีเรื่องนี้คืออะไรรู้ปะ คุณเจอผีที่โรงพยาบาลใช่ปะคุณวิ่งออกมาคุณตกน้ำคุณตกน้ำจนคุณไหลไปที่อื่นคุณขึ้นฝั่งอีกทีอ่ะผีแม่งยังตามไปหลอกคุณนะ คือนึกออกป่ะแบบคือมันไม่ได้แบบว่า วิ่งออกมาแล้วยังตามหลอกคือเหมือนเหมือนคุณไหลตามน้ำไปไกลข้ามจังหวัดข้ามอำเภอมึงยังตามมาหลอกกูอีกเหรอ คือคือมันเป็นแบบมันเป็นผีแบบ super extreme super มีความขยันมีจรรยาบรรณเหี้ยหาอะไรของมันในการหลอกผีมากเพราะแบบพลังเหมือนแบบมึงว่างอ่ะมึงว่างมากๆในการที่แบบว่าจะนั่งเป้าหลอกให้ได้ ซึ่งถ้ามันมีแค่นั้นอ่ะผมก็จะเออสนุกกับมันขนาดหนึ่ง enjoy กับมันขนาดหนึ่งเพราะผมรู้สึกว่าโอเคแหละเขามีความสร้างสรรค์มี jump scare มีภาพแทนสายตามี long take มี การแหลกยาวมี creepy คือใช้ทุกอย่างอันนี้ผมผมค่อนข้าง happy แต่ว่าสิ่งที่ผมชื่นชมมากๆคือ มันไม่ใช่หนังผีเปล่าๆครับมันไม่ใช่หนังผีที่พูดถึงว่าเออมันก็มีผีหลอกนะด้วยด้วยเหตุนี้ มึงต้องหลอกผีกันอ่ะมันมันไม่ใช่แค่นั้นแต่ว่ามันมีธีมของผมใช้คำว่าไงดีอะ วัฒนธรรมการข่มขืนในสังคมอินโดนีเซีย ผมผมพูดได้เลยคือผมตอนผมดูผมผมเอะใจว่าเอ้ย มันอยากจะเล่าเรื่องอะไรกันแน่วะเพราะว่าทำมันมีความรู้สึกว่า ทำไมมันต้องเน้นหลอกไอ้นี่เป็นหลักทำไมมันต้องเน้นหลอกผู้หญิงคนนี้เป็นหลักด้วยวะคือโรงพยาบาลอ่ะมันจะมีความแบบ ตัวละครมันจะมีความตัวละครที่เป็นหมอเป็นอะไรในโรงพยาบาลมันจะมีความแหม่งแม่งบางอย่างซึ่งเขาตั้งใจให้คนดูรู้สึกว่ามันแหม่งแม่งอะไรบางอย่างแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าทำไมต้องทำไมต้องหลอกอีนี่ทำไมต้องเหมือนจะมีอะไรกับอีนี่เป็นพิเศษด้วยสักพักหนังก็จะเล่าให้ฟังว่าอ๋อเขาพูดถึง ว่าไอเนี่ยมันเคยโดน มันเคยโดนเอ่อมันมันเหมือนว่าตอนแรกมันเล่าเฉยว่ามันท้อง มันท้องใช่ไหมมันท้องปุ๊บ แล้วมันก็เหมือนจะต้องกินกินยาทำแท้งเลยเราก็รู้สึกว่าเออมันก็พลาดท้องได้แต่ว่าพอพอมาพูดแล้วจริงๆอ่ะหนังก็เฉลยออกมานิดนึงช่วงต้นๆว่าเฮ้ย มันไม่ได้ท้องด้วยความเต็มใจนะเว้ยแต่มันโดนแฟนมันข่มขืน อะไรประมาณเนี้ยแล้วต่อไปเนี้ยพอพอมันเริ่มเฉลยตรงนั้นมา สิ่งที่ตัวละครนี้เจอในเรื่องก็คือการโดนลวนลามบ้างการโดนข่มขืนบ้างการโดนแบบขืนใจการกดดันในที่ทำงานความกดดันของการที่แบบต้องอยู่ที่นี่ทำมันเหมือนกับว่ามันไม่ได้แค่ว่าตั้งคำถามว่าเอ้ามึงเจอผีทำไมมึงไม่หนี แต่ว่าในความในซ้อนของการเจอผีไม่หนีคือมันคือการบอกว่าเฮ้ยบางครั้งอ่ะเราเจอสิ่งที่น่ากลัวอยู่ในที่เนี้ยแต่ว่าเราไม่มีสิทธิ์จะมันเราไม่มีสิทธิ์จะหนีไปด้วยแรงกดดันทางสังคม คือคุณเรียนมาตรงนี้คุณต้องทำไม่ได้คุณต้องช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ต่อให้เจอสิ่งเลวร้ายขนาดไหนคุณก็ต้องอดทนเพราะฉะนั้นผีเนี่ย มันเป็นแค่ layer หนึ่งในในแง่ของความกลัวและความกดดันในชีวิตของตัวละครแต่มันมี layer ของต่อให้คุณโดน sexual harassment ต่อให้คุณโดนจะโดนข่มขืนต่อให้คุณโดนอะไรประเด็นประมาณนี้คุณก็ต้องจำใจอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นหนังมันไม่ได้พูดถึงในแง่ของความเป็นผีแต่มันพูดถึงเรื่องเหล่านี้ในในสังคมอินโดนีเซียด้วยผมว่ามันเป็นสำหรับผมผมมองว่ามันคือความกล้าหาญนะเพราะมันประเด็นที่มันไม่ค่อยมีการพูดถึงสักเท่าไหร่ยิ่งเป็นสังคมเอเชียเนี่ย rape culture เป็นสิ่งที่คนพูดถึงน้อยมากๆยิ่งเป็นหนังไทยเนี่ยลืมไปได้เลยครับว่าเอ้ยโดนแฟนข่มขืนแฟนแฟนตัวเองข่มขืนมันไม่ค่อยมีการพูดถึงนะ หนังไทยจะบอกว่าเออผู้หญิงต้องต่อสู้นิดนึงผู้หญิงบอกไม่ไม่ไม่แล้วแล้วแล้วมันจะแบบเออเป็นแบบเหมือนแค่แบบเหนียมอายเฉยๆแต่จริงๆแล้วอยากแต่เรื่องนี้มันพูดชัดเจนเลยว่าเฮ้ยมึง มึงข่มขืนกูนะกูไม่ได้อยากได้นะครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมามันข่มขืนแล้วมันพูดอย่างจริงจังพูดอย่างซีเรียสแล้วก็ตั้งใจพูดถึงประเด็นนี้ มากๆในหนังเรื่องนี้นะครับจริงๆมันมีอีกหลาย layer มากๆในหนังเรื่องนี้ที่เขาจะค่อยๆเฉลยออกมาว่าเฮ้ยมันจริงๆแล้วมันหนังมันพูดประเด็นนี้นะมันพูดถึงการถูกกระทำในที่ทำงานมันพูดถึงกระทำอะไรหลายต่อหลายอย่างที่ผู้หญิง รวมถึงว่าเฮ้ยแล้วทำไมคุณไม่ไปแจ้งตำรวจล่ะทำไมคุณไม่บอกคนนู้นคนนี้ล่ะเขาก็จะเห็นว่าเฮ้ยถ้าตัวละครมันพูดสิ่งที่ตัวละครได้รับในสังคมอินโดนีเซียมันเป็นยังไง ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเป็นหนังที่ มีฉากหลอกผีที่สนุก มี layer ของของสิ่งที่ต้องการจะเล่าเพิ่มเข้ามาแล้วก็งานสร้างก็โอเคนะครับงานสร้างดีมากผมรู้เลยว่าเขาน่าจะต้องสร้างโรงพยาบาลนี้ขึ้นมาใหม่เลยเพราะว่าโอ้โหเขาใช้คุ้มเลยพื้นที่นู่นนั่นนี่คือรู้สึกว่าเนี้ยบคือก่อนหน้านี้ผมดูสุมาลาผมจะมีความรู้สึกว่าบ้านในเรื่องสุมาลามันไม่ค่อยเนี้ยบเท่าไหร่แต่อันนี้ผมรู้สึกว่าโอ้อันนี้เนี้ยบบ้านเนี้ยบน่าจะสร้างขึ้นมาใหม่ แต่ว่าฉากที่แบบนอกข้างนอกก็จะดูแปลกๆนิดนึงอ่ะมันจะมีความเป็นแบบนั้นซึ่งนี่คือครึ่งแรกของหนังหลอกผีสนุก layer ดีการแสดงดีแล้วหนังเครียดหนังเครียดมากเพราะว่าอย่างที่บอกมันไม่ได้มีแค่แค่เรื่องของของผีมันมีเรื่องของการลวนลามมันมีสังคมกดดันมันมีเรื่องแบบและอีผีนี่ก็แบบ โอ้ยหนีออกมาข้างนอกเมื่อกี้ยังตามมาหรือแบบหลอกส่วนเรื่อยเรื่อยเรื่อยไปทั่วแล้วก็มีแบบความเครียดส่วนบุคคลอะไรประมาณนี้อยู่ ประมาณแบบผมมองว่าประมาณแบบ อ่าหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของหนังอ่ะเอ้ยมันสนุกแล้วมันก็มีประเด็นอย่างเงี้ยโอเคแต่ว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายของหนังอ่ะมันจะเป็นช่วง wrap up มันเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าเขาจะเฉลยทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะอันเนี้ยแม่งแม่งไม่ได้เลยเว้ย <laughs> คือ คือพอเขาพอเขาจะเฉลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายอ่ะมันเหมือนมันเปลี่ยนสเกลจากการเป็นหนังผีที่พูดถึงการโดนลวนลามในที่ทำงานการถูกข่มขืนในที่ทำงานการถูกฝืนใจในในในความสัมพันธ์อะไรเงี้ยมันมันมันกลายร่างเป็นหนังสืบสวนสอบสวนนะครับ ซึ่ง สำหรับผมสำหรับคนดูผมจะมีความรู้สึกว่า เออผีมันหยุดงานเหรอครับ นึกออกไหมคือโอ้โหก่อนหน้านี้มึงมึงออกมาทุกวินาทีเลยมึง มึงขยันหลอกมึงหยอกคนนู้นมึงหลอกคนนี้มึงหลอกคนนั้นมึง มึงมึงโอ้โหมึงหลอกเรื่อยๆเลย แต่พอถึงเวลาที่สอบสวนสืบสวนเวลาที่แบบโอ้โหแบบมีพยานอันตรายจริงๆมีการแบบโอ้โหไล่ฆ่ากันผีแม่งหายไปเลยครับผีแม่งแบบว่าเออนอนพักแล้วกัน หลอกหลอกมันเหนื่อยและช่วงนี้คุณนอนพักแล้วกันมันก็เลยมันก็เลยแบบรู้สึกว่ามันไม่ make sense เมื่อความเข้มข้นต่างๆของเรื่องในความแบบจุดที่มันแบบโอ้โหคนจะฆ่ากันแย่งกันหักคอกันแทงกันรัดคอกันผีหายไปเลยแต่เวลาอยู่เฉยๆทำงานโรงพยาบาลอย่างดี แม่งมาเลยอีนางเอกก็ทำงานมาอีนางเอกก็เดินไปนู่นมาอีอีอีช่างตัดหญ้าจะซ่อมผ้านมามาคือแบบโอ้ยมึงก็ขยันเกินเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ท่อนท้ายอ่ะมันไม่ค่อย make sense แล้วมันก็ไม่ลุ้นมันไม่อะไรเลยมันมีความรู้สึกแบบก็ดูไปเรื่อยๆอ่ะไอ้นี่เฉลยไอ้นี่ไอ้นี่เป็นไอ้นี่เป็นคนทำไอ้นั่นเป็นคนทำอ่ะเฉลยเฉลยหักมุมมาแต่พอมันไม่สามารถดึงผีมาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องได้อย่างสมบูรณ์ผมรู้สึกว่ามันมันเป็นปัญหาจากบทนะพอบทมันไม่สามารถดึงผีมาเป็นส่วนหนึ่งของของของช่วงของการ resolve ทุกสิ่งทุกอย่างได้ มันไม่มีการแบบเออต้องไปตามหาต้องแบบต้องทำอย่างนี้เพื่อปลดปล่อยวิญญาณนู่นนั่นนี่บางคนมันไม่มีมันไม่มีเซตนั้นนะซึ่งอาจจะเป็นสังคมเขาที่แบบไม่เชื่อเรื่องการปลดปล่อยวิญญาณหรือมันจะมีแบบเรื่องของพุทธเรื่องอะไรพวกนี้มาเกี่ยวข้องมั้งมันก็เลยทำให้แบบหนังช่อนท่อนท้ายๆผมรู้สึกว่ามันหลักลอยไปหน่อยแล้วแบบมันจะมีการไล่ล่าสืบสวนสอบสวนไล่ฆ่ากันมันเหมือนกึ่งกึ่งจะกลายเป็นหนัง slasher ไปแล้วทั้งที่ก่อนหน้านี้เป็นหนังผีด้วยจะเปลี่ยนเป็นหนัง slasher ซึ่งพอเป็นหนัง slasher มันไม่ค่อย work อะครับถึงเขาจะพยายามจะแบบมี flashback เล่าอดีตตัวละครมันมันก็ไม่ work การไล่ล่าอะไรคือเหมือนกับว่า เขาทำไล่ล่าไม่เก่งแต่ทำหนังผีเก่งอะ นึกออกไหมพอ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 ช่วงผีหลอกมันก็มันก็ไม่ได้มีความน่าตื่นเต้นหรือว่ามีความน่าสนใจในตัวหนังอีกแล้วก็ก็ดูแบบ ดูแบบเมื่อไหร่ผีจะโผล่มานะเมื่อไหร่ผีจะโผล่มาอีกซึ่งแทบไม่มีครับกลายเป็นว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายของเรื่องอ่ะค่อนข้างน่าผิดหวัง และปัญหาของหนังก็คือ พอหนังบางเรื่องอ่ะอย่างสุมาลาเงี้ยช่วงต้นช่วงต้นไม่ค่อย work แต่จบแต่ช่วงท้ายแม่งมันแม่งสะใจมันก็จะแบบความรู้สึกใจฟูที่ออกจากโรงแต่โรงพยาบาลมันจะเป็นด้านตรงข้ามคือโหช่วงแรกมึงซัดกูเอาตายเลยนะแต่พอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายไม่ work มันก็อาจจะรู้สึกแบบออกมา drop ๆหน่อยออกมาเหมือนแบบว่ามันมันรู้สึกว่ามันไม่ไม่ฟินไม่มันแต่ถ้าเรามองภาพรวมของหนังอะผมว่าผมยังโอเคกับมันอยู่ถือว่าเป็นหนังกลางๆแล้วกันแม้ว่าการเล่าเรื่องอะไรไม่ดีแต่ว่าในเชิงของการหลอกผีในเชิงของการมีธีมที่ซ้อนทับอยู่ในเรื่องอะดูการแสดงงานสร้างทุกอย่างมันดีเออยกเว้นสามสิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายมันลงแม่งแม่งแม่งเข้าโลกเข้าพงอะเหมือนแบบ เจ็ดหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แบบเดินอย่างมั่นใจสามสิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายแม่งหลุดข้างทางตกน้ำตายไปเลยก็ feel feel ประมาณนั้นสำหรับโรงพยาบาลแต่ว่าโอเคนะผมมองว่าเออมันโอเคที่ที่จะที่จะคุ้มค่าให้ให้ได้ไปลองกันนะครับใครไม่เคยดูลองหนังลองดูหนังอินโดนีเซียดูได้นะผมว่ามันมัน มันไม่ได้แพ้หนังไทยอ่ะเออใช้งี้แล้วกันไม่ได้แพ้หนังไม่ได้แพ้หนังไทยเลยแล้วว่าผมว่าบางส่วน เขาเรียนรู้จากเราแล้วก็เอาไปประดับให้มันให้มันมีความแบบ ความสนุกมากยิ่งขึ้นครับบันเทิงมากยิ่งขึ้นบันความเพี้ยนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ปรับให้เข้ากับบริบททางสังคมของเขาได้ดีมากๆนะครับเออใครดูโรงพยาบาลมาแล้วครับคิดเห็นยังไงชอบไม่ชอบชอบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แรกไม่ชอบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท้ายแบบผมไหมหรือว่ามองต่างกันยังไงก็มองต่างได้นะครับภาพยนตร์คือศิลปะมองต่างกันได้อยู่แล้วนะครับ